ครับสวัสดีครับมื้อนี้ บ่าวท็อปสิพาพี่น้องมา แทกร่องข้าวโพดนะครับ ใส่ปุ๋ย ตอนนี้ก็ รอ ใบข้าวโพดแห้งจักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เวลา เก้าโมงครับ ใบข้าวโพดก็ เปียกอยู่จักหน่อยครับ รอจักคราวก่อน นี่นะครับ ตั้งแต่พู้นเบิดแถว ใส่หว่าน ใส่เครื่องหว่านเลยครับ ใส่เครื่อง หว่านปุ๋ยหว่านเลยครับ อันนี้ข้างๆเพิ่นก็ นี่เฮ็ดข้าวโพดคือกันครับ พู้นแหล้วครับ เอาข้าวออกแล้วเพิ่นก็เฮ็ดพากันเฮ็ดข้าวโพดครับ พู้น อันนั้นก็ สวนยางบ่าวท็อปนี่แหละครับ พู้นล่ะ เพิ่นพากันเฮ็ดข้าวโพดเบิด นี่แหละวันนี้ก็มาแทกร่อง แทกร่อง นี่เพิ่น แทกกบวัชพืชนะครับนี่มันสิมี ต้นหญ้าต้นหยังน้อยๆจั่งซี้ครับแทกผ่ากลางไปให้มันกบวัชพืช ให้มันตายครับ แล้วก็ได้สูบน้ำง่ายครับเพิ่นก็แทก ไปรับสุดพู้นล่ะ ทีนี้ก็อยากต้นน้อยแหน่ล่ะครับ ไปเออ สุดคลองพู้นแหล้วครับ พาเบิ่ง อันนี้ก็พ่อนะครับเป็นคนแทก แทกไปจั่งซี้แหละครับ จน นี่แหละครับแทกแล้วแล้วก็ เป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องจั่งซี้ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งตอน แทกแล้วเด้อครับ ครับ ตอนนี้ก็ ใกล้สิเสร็จแล้วนะครับโอ้หม้องเราเริ่มแต่เช้า ต้นไม้พุ่น นี่นะครับ ผ่าร่องแล้วก็ เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็สูบน้ำใส่เนาะครับเนาะ สูบน้ำ สูบน้ำราดตามร่องที่เรา แทกไว้นี่แหละครับ สูบราด บ่ต้องสูบขังนะครับสูบแค่ น้ำแห้งพอดี บ่ต้องให้น้ำแช่นะครับต้นข้าวโพดบ่ค่อยมักน้ำ อันนี้ก็เหลืออีก น้อยเดียวครับ ฝั่งนี้ แทกยากแน่ครับทั้งนี้ต้นน้อย ทั้งนี้ปลูกที่หลัง ปลูกแล้วมันบ่เกิดครับเพิ่นก็เลย ลุแล้วก็ไอ้ปลูกใหม่ครับ อันนี้ก็ กำลังแถกครับ อีกประมาณ สามไร่นะครับแล้ว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ การเกษตรนะครับถ้าชอบการเกษตรก็ติดตามผมไว้นะครับ เพิ่น คนที่บ่เคยปลูกข้าวโพดก็มีนะครับ แชร์ให้เพิ่นเบิ่งว่า เฮ็ดจั่งใดจั่งใด ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ